อะไร เฮ้ย บ้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย ต้องไป ใช่หรอบ่
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ออกงาน
สวัสดีค่ะ
ออกยางหลังฝนตก ทางจืดแสะ หลังฝนตกตกบ่แห้งตกข้าวเดียว ย่างโดนแล้วถ้าย่างไงจังหน่อย คุณนายก็ไม่ได้ออกล่าจักเที่ย นั่งเรียนจักหน่อยเบิ่ง ยามมื้อแลง ราดยางมาฮ้อนเห็นบ่ ราดยางเย็นๆ
ย่างไปไสนี่
นี่ย่างอ้อมไปนี่ก็กลับแล้ว ถ้าไปหาบ้านเสือตาก็กลับ ผมบอกผมไปเสือตาพี่เมฆอยู่นั่นนะที่ว่า เออย่างงามงาม บนสูงบน บนสูง บน บนยางงามบนสูง ปุ่มบน บนนี่ เอาสูงสูงบนสูง สูง สูงไว้สูงไว้เออ มือมือมันหนัก เดินเลย
ท้องไปยังนั่น
ต้องไปที่ถือที่ไหนแล้วมัน หาเงี้ยวใส่หมดเงี้ยวใส่หมด
เฮ้ย เฮ้ย
นี่อ้วน อ้วนคน เออ ยำแหลกวะละ โอ้ย ยำแหลกบ่ มามามา เดี๋ยวพี่อ้วนเอ้ย เออจอดจอด
บุญไปใส่
มามามาย่าสิตีพี่ย่าสิตี พี่ มาพ่อพ่อพ่อมา เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมันสองอัน เอาเดี๋ยวพ่อถือให้มา พ่อถือให้มา มาพ่อถือให้นึง
ท้องแท้ง เออเอามาไปจัง
ดาจุงมึงโคตรไทย จุงจุงหน่อย เอาเปลี่ยนกัน ไปพาน้องงาน
ไป
สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ออกกำลังกายกับน้องอ้าย มีตัง อุ้มบุญ เบียดมาอย่างละไป
ไปใส่นี่ ไปทางไหน
ไปตรง ตรงไป ตรงไป พาน้องย่างไป อากาศยามแลง ฝนหลังฝนตก มาลูกมา นั่น
อุ้มบุญ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
เสียดายหญ้าได้วันนี้ เสียดายหญ้าได้ เข้าไปล่ะ ไป ปิด เดี๋ยวนั้นคนเขา เย็นชุ่มฉ่ำ มามาจะกวนกันจะกวนกันไปไป ไปละไป ปตีกันหรอก แต่บ่กินยายา กินยายา เป็นได บัดนี้ท้องนี่ออกกำลังกายกินหอยบ่
กินกินหญ้ายางมันสิได้ย่อยย่อยเร็ว
อืม
อร่อยบ่
คนจูงหมา แต่มาแต่เมืองชน <laughs> เฮ้ยเจ้าก็ต้องเกียร์อย่างเจ้า เออเออย่างนี้สิว่าต้อง เล่นหน้าเล่นหลัง มันจะงาม เวลาเล่นหน้าเล่นหลังจักอีหยัง มึงเอาอะไรเลย เออย่างนี้สิระเบียบเรียบร้อยดีครับ ผู้ตรวจการหน้าครับ ไปแล้ว ตรวจการหน้าเงี้ยวใส่ข้างทางไว้ โอ้ยลูกสาวผู้ใดผู้งามแท้ เนี่ย ตัวดำๆนี่ไหม <laughs> ผู้ใดย่างหลายมือแล้วพี่น้อง ออกกำลังกายในจักหน่อย ท้องไปก่อนนะท้อง หาเงี้ยวข้างหน้าผา เพราะว่าตามแยกนั่นก็ที่หมู่หลาย เอ๊ะแต่ งามๆครับมันนี่ฝนตกแล้ว ตกแห้งข้าวเดียวหาย หลังฝนตก ยังล่ะมาลามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แลนตุยุตุยุมาแล้วเอ้า แลนประทันมู โอ้ยายาคือได้กินโดนเถอะ เกือบสุดทางเลย สุดทางพอดีแต่ว่าอีกคำหนึ่ง ท้องท้องเข้าไปอย่างนั้นท้อง มาลีมานี่ เอาสวัสดีสวยๆ บนสวัสดี สวัสดีสวยๆสวยๆ เสียงด้วยบน จ้า <laughs> จ้าอะไรกาเข้าปาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอขอบพระคุณแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ